มวยไทยในยุคใหม่ มีการปรับปรุงกฎกติกาให้ทันสมัยเป็นสากล ค่ายมวยเกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศ คนหนุ่มสาวนิยมฝึกมวยไทยกันมากขึ้น นอกจากมวยไทยจะกลายเป็นกีฬาอาชีพที่น่าสนใจ มวยไทย ยังเป็นหนึ่งในรูปแบบการเทรนนิ่งในฟิตเนสหลายแห่ง ทั้งเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ และช่วยลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผล ประโยชน์เพื่อการป้องกันตัว เป็นเหตุผลหลักที่คนทั่วไปนิยมเรียนมวยไทย การฝึกซ้อมในยิมหรือฟิตเนส เป็นการเหลาทักษะให้เกิดความชำนาญ ในยามฉุกเฉินสามารถใช้งานได้จริง ทั้งการถีบเพื่อผลักคู่ต่อสู้ออกไป หรือขัดขวางเมื่อเกิดการเผชิญหน้า การใช้ศอกและเข่าในระยะประชิดตัว จะเกิดประสิทธิภาพได้ ต้องอาศัยการฝึกซ้อมสม่ำเสมอ
Well, for my opinion, it's uh, very good for the people who come here and practice Muay Thai. They can have uh, good health, so they can have a good body. If they learn Muay Thai, like the benefit is especially they can protect themselves first. And the second thing, it's good for uh, them health.
มวยไทยเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อเกือบทุกส่วนของร่างกาย เป็นการออกกำลังกายที่เผาผลาญแคลอรี่และเสริมสร้างร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ประมาณกันว่า มวยไทยสามารถเผาผลาญได้ถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย แคลอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งมาตรฐานในการเทรนปกติที่จะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ในปริมาณนี้ จะอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ยิ่งมีการควบคุมอาหารที่เหมาะสม มวยไทยก็เป็นทางเลือกในการลดน้ำหนัก และกระชับร่างกายที่ดี
อันแรกเลยเนี่ยถ่ายน้ำหนักหักเอวหายใจตรงนี้เนี่ยค่ะ คือถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยเรียนมวยไทยตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่ามีเรื่องหมุนเอวเนี่ยถ้าได้หมุนทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ช่วยให้ สรีระดีนะคะ ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องบุคลิกภาพค่ะ ช่วยเรื่องความแข็งแรงของร่างกายด้วยค่ะ
ก็มันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงอะนะคะ เพราะว่ามันจะออกแบบว่าทุก สัดส่วนของร่างกายแขนขาศอกเข่าเตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ยังได้ เหมือนช่วยสืบสานอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมไทยในด้านของมวยไทยค่ะ
นอกจากการป้องกันตัวและเพื่อออกกำลังกายแล้ว มวยไทยยังมีส่วนช่วยขจัดความเครียด สารเอนโดรฟินที่หลั่งขณะออกกำลังกาย ช่วยกระตุ้นความรู้สึกเชิงบวก ขณะขึ้นชกจะรู้สึกปลดปล่อย หลังจากนั้นจะผ่อนคลาย การชกมวยยังเป็นการสร้างวินัยในการฝึกฝนกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง เพื่อชัยชนะในการต่อสู้
ทุกคนจะมองภาพว่ามวยไทยอ่ะต้องต่อยต้องรุนแรงต้องแข่งแต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะ จริงๆแล้วมันมีศาสตร์หลายอย่างมากเลยค่ะ ที่เราจะสามารถเรียนรู้สืบทอดศิลปะวัฒนธรรม
เราขึ้นชื่อว่าคนไทย กิจกรรมที่เราเลือกกิจกรรมนี้นะคะ มีแต่ผลดีค่ะ นักเรียนหรือว่าเด็กนักเรียนลองเข้ามาดูก่อน ถ้ามวยสวยฝึกระบบการหายใจ พอเด็กนักเรียนหรือว่าลูกของท่านเข้ามาเรียนแล้วเนี่ย จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ร่วมการเผยแพร่มรดกไทยค่ะ ให้คนทั่วไปได้รู้จัก
การฝึกมวยไทยไม่ใช่เพื่อการออกกำลังกายเสมอไป เพราะเมื่อฝึกแล้วอาจนำไปใช้ในการใดก็ได้ ทั้งการแข่งขันและการต่อสู้ แต่การเข้าใจว่าการออกกำลังกายด้วยท่าของมวยไทย นั่นคือจะสร้างความแข็งแกร่งให้ได้ทั้งร่างกายและจิตใจกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม